ครับสวัสดีครับ กับผมรองศาสตราจารย์ดร.ลัญฉกร วุฒิสิทธิกุลกิจอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าสาขาไฟฟ้าสื่อสารปัจจุบันเราทราบดีว่าเรากำลังเข้าสู่ยุคที่เทคโนโลยีนั้นมีความสุดยอดในแทบทุกมิตินะครับ ในอดีตเราไม่เคยเห็นการสื่อสารที่มีความเร็วสูงเป็นเทราบิตต่อวินาทีนะครับแต่ปัจจุบันนี้ความเร็วขนาดนี้เป็นเรื่องปกตินะฮะโดยใช้เทคโนโลยี เส้นใยแก้วนำแสงนะครับในขณะเดียวกันเราก็มีการสื่อสารที่ เหนือระดับมากๆก็คือสามารถสื่อสารโดยไม่ต้องใช้สายนะหรือที่เราเรียกว่าเป็น wireless communication ซึ่งเราได้ก้าวล้ำเข้าสู่ยุคที่ 5 นะครับนะนอกเหนือจากเทคโนโลยี 5G แล้วเนี่ยนะครับนอกเหนือจากเทคโนโลยี Fiber Optics แล้วเนี่ยเรายังมีการพัฒนาในเรื่องของ AI ในเรื่องของ IoT ในเรื่องของ Machine Learning นะครับในส่วนของภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าสื่อสารของเราที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้น เราได้มีการทำงานวิจัยและพัฒนาเกี่ยวกับ Metaverse ไว้ มากพอสมควรนะในวันนี้ก็จะขอ เล่าเรื่องราวที่เรานำไปใช้ประโยชน์นะเวลาที่เรา จะท่องเข้าไปในโลก Metaverse เนี่ยนะครับ จะมีอุปกรณ์อยู่ชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับอุปกรณ์ชิ้นนี้เรียกว่าเป็น Meta Quest นะครับเวลาใช้งานเนี่ยนะครับเราก็จะสวมเจ้า headset เข้าไปที่ศีรษะแล้วก็เรามี controller 2ตัวนะครับปัจจุบันเนี่ย เราอาจจะไม่ใช้ controller ก็ได้เพราะว่าตัว Quest เนี่ยมัน detect มือเราได้ด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ การใช้งานเมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถเห็นโลกจริงนะครับอันนี้คือเทคโนโลยี VR นะมันก็จะไม่เหมือนกับ AR AR จะเป็นลักษณะที่เราเห็นทั้งโลกจริงแล้วก็เห็นทั้งโลกเสมือนนะครับทีนี้พอเราเข้าไปอยู่ในโลกเสมือนเนี่ยข้อดีของมันก็คือเราอยากไปอยู่ในสถานการณ์ใดก็ได้อันนี้ก็เป็นตัว Metaverse แบบที่เรียกว่าเป็น fully immersive นะซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ ใช้ในวงการแพทย์ใช้ในวงการการศึกษาใช้ในภาคอุตสาหกรรมแล้วก็ใช้ใน ภาคอื่นๆอีกมากมายนะครับ ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานั้นการเข้าเยี่ยมชมนั้นเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ จึงเกิดแนวคิดที่จะพัฒนา หอประวัติในโลกเสมือนจริงขึ้นมาทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ก็ได้สร้าง อาคาร หอประวัติขึ้นมาในโลก3มิตินะครับแล้วก็ในส่วนของสถาบันไทยศึกษาก็มีการนำนะครับข้อมูลอันเป็นประวัติศาสตร์ที่มีความถูกต้องแม่นยำและทรงคุณค่าเนี่ยเข้ามาผนวกรวมกันนะฮะอยู่ในหอประวัติเพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ย ผู้ที่สนใจอยากเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมได้โดยผ่าน อุปกรณ์ที่เรียกว่า VR headset นะครับซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้จะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราอยู่ในหอประวัติจริงๆนะครับรายละเอียดต่างๆทั้งหมดเนี่ยถูกสร้างขึ้นโดย ครบถ้วนสมบูรณ์แบบแล้วก็ ผู้เข้าเยี่ยมชมเนี่ยจะรู้สึกราวกับว่าเขาอยู่ในสถานที่จริงๆนะครับ
พุทธศักราช 2451 เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบ 40 ปี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเลือกบริษัทซูเซอร์เฟรสฟองเดอร์ในกรุงปารีสให้ดำเนินการสร้างพระบรมรูป พระองค์เสด็จประทับเป็นแบบให้ช่างปั้นพระบรมรูปเมื่อเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2450
ฟัง ใจเตือนเปรียบเหมือนแหล่งความรักซื่อตรง ถึงห่างไกลกันเพียงไหน แต่ใจ รักเรามั่นคง พระนามจุลาสูงส่ง
ในพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษกวันที่ 11 พฤศจิกายน 2451 เป็นสุภฤกษ์ในการวางศิลาฤกษ์พระที่นั่งอนันตสมาคมและพิธีเปิดพระบรมรูปทรงม้า
ในส่วนของ ความร่วมมือกับทางภาคอุตสาหกรรมที่เราได้ดำเนินการไปก็คือการพัฒนา digital twin นะครับหรือฝาแฝดดิจิทัลให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะฮะภายใต้โครงการความร่วมมือความวิจัยร่วมกันนะครับโดยทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนั้นมีวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลนะครับได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการที่จะ ขับเคลื่อนเขื่อนนะครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยจะต้องใช้บุคลากรในการดูแลเขื่อนตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะแต่เมื่อเราได้ก้าวสู่โลกของดิจิทัลแบบที่เป็น Metaverse มากขึ้นเนี่ยนะครับทางเขื่อนก็จึงได้ ดำริให้สร้างเขื่อนขึ้นมานะฮะเป็นโลกดิจิทัล 3 มิติสมบูรณ์แบบนะครับเพราะฉะนั้นภารกิจของทางภาควิชาของเราก็คือการที่เข้าไป ใช้นะครับคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับในการที่จะสร้างโมเดล3มิติของอุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับอาคารทั้งหลังแล้วก็ ห้องระบบควบคุมทั้งหมดเนี่ยนะครับจะถูกได้ถูกสร้างขึ้นในโลก3มิตินะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ย ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ยก็มีศักยภาพสูงในการที่จะ พัฒนาต่อในการ1สามารถใช้ Metaverse ตัวนี้ในการจัดฝึกอบรมบุคลากร 2 สามารถที่จะให้เยาวชนหรือผู้สนใจในเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับเขื่อนเนี่ยสามารถเข้ามาเยี่ยมชมเขื่อนโดยไม่ต้องเดินทางมาที่เขื่อนนะครับซึ่งอยู่ไกลถึงกาญจนบุรีนะครับแล้วก็อย่างที่3ที่เหนือชั้นกว่ามากๆก็คือการที่ เราสามารถที่จะมอนิเตอร์นะครับหรือแม้กระทั่งควบคุม การทำงานของเครื่องจักรในโรงไฟฟ้าได้โดยผ่าน Metaverse นะครับนั่นหมายความว่าผู้ดูแลเขื่อนเนี่ยอาจจะอยู่ที่กรุงเทพมหานครอาจจะอยู่ที่ เมืองต่างประเทศนะครับแต่ตราบใดที่มีระบบสื่อสารที่ทรงพลังนะครับก็จะสามารถที่จะควบคุม หรือดูแลการทำงานของเขื่อนได้อันนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีใน step ถัดไปนะครับจริงๆแล้ว Metaverse กำลังจะกลายเป็นสาขาวิชาชีพใหม่นะครับที่จะเกิด ระบบนิเวศมากมายนะครับ ถ้ามองในด้านของเทคโนโลยีเนี่ยเรายังต้องการบุคลากรจำนวนมากในการที่จะมาสร้างนะครับตั้งแต่การสร้างโมเดล3มิติตั้งแต่การทำแอนิเมชันนะครับการเขียนโปรแกรมซอฟต์แวร์เพื่อควบคุมนะครับให้เกิด ภารกิจต่างๆนะครับยังมีเรื่องของ NFT ยังมีเรื่องของบล็อกเชน มีเรื่องของ IoT แล้วก็อีกต่างๆอีกมากมายเพราะฉะนั้นภารกิจหลักของทางภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าของเราก็คือการที่จะต้อง ออกหลักสูตรนะครับ การเรียนรู้แบบที่ เรียนแล้วใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับก็จะทำให้ ประเทศไทยของเรานั้นเนี่ยมีศักยภาพในการแข่งขันแล้วก็สามารถที่จะ ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี Metaverse ได้เต็มรูปแบบนะครับ หลักสูตรที่ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ได้ ริเริ่มแล้วนะครับมีชื่อว่าเป็น Lifelong Learning นะครับหรือ LLL ซึ่งจะมีมากกว่าแค่ Metaverse นะครับแต่หนึ่งในรายวิชานั้นก็คือเป็นรายวิชา Metaverse Technology and Application แล้วก็ระยะเวลาการเรียนก็ใช้เวลาเพียงแค่ 10 วัน วันละ 3 ชั่วโมงนะครับหลังจากจบหลักสูตรแล้วเนี่ย ผู้เรียนเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าผู้เรียนจะมีความรู้ความสามารถในการทำ เกมขนาดเล็กๆได้นะครับแล้วก็ มีความสนุกไปกับการ เข้าเรียนในหลักสูตรนี้ อย่างแน่นอนนะครับสามารถที่จะเข้ามาสมัครเรียนกับทางคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้นะครับก็ search คำว่า LLL นะครับ Lifelong Learning ของคณะวิศวะนะครับก็สามารถสมัครผ่าน QR Code สมัครผ่านลิงก์ของคณะนะครับแล้วก็ คาดว่า เราจะสามารถเป็นมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่ ผลิตบุคลากรทางด้าน Metaverse เข้ามา ซึ่งกำลังขยายตัวอย่างมากมายมหาศาล